สวัสดีครับ ผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เมื่อเช้าดูข่าวนะครับมีชาวบ้านซื้อรถยี่ห้อหนึ่งมาแล้วก็ ซ่อมบ่อยก็เลยไม่รู้ทำไงก็เอารถมาจอดแล้วก็เอาค้อนทุบ นะครับโดยอ้างว่าซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่จบ ตกลงกันไม่ได้สักทีเลยทุบรถประจานคดีแบบนี้ผมเคยทำมาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน นะครับก็เป็นนายทหารคนหนึ่งไปทุบรถเหมือนกัน สุดท้ายบริษัทก็ยอมเปลี่ยนรถให้ในชั้นศาล นะครับแล้วก็จบจบกันไปก็ ก็ฝากนะครับผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดว่ารถของท่านมีปัญหาซ่อมไม่ได้ท่านก็ฟ้องเป็นคดีผู้บริโภค แล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนรถให้ครับ แต่คราวนี้ระหว่างทุบรถนี่ก็ต้องระวังนะครับถ้ามีคำคำพูดอะไรต่างๆที่ทำให้ เจ้าของตราสินค้าเสียหายก็อาจจะฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายท่านได้ นะนะครับก็ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ ก็ผมเองไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถมันซ่อมบ่อยใช้ไม่ได้ ก็เปลี่ยนรถได้ครับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคเขามีเขียนไว้ชัดเจนไม่ต้องใช้วิธีการทุบรถซึ่งอาจจะทุบไปด่าไปอะไรต่างๆอาจจะมีคดีอาญาคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายตามมาก็ฝากไว้ จากทนายเดชามีข้อสงสัยข้อกฎหมายก็สอบถามกันมาได้นะครับเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ